มาเก็บภาพบรรยากาศงานบุญ งานบรรพชาอุปสมบท ตอนนี้กำลังแห่นาค แห่เสร็จแล้ว นาคเดินขึ้นพระอุโบสถ ตอนนี้ญาติพี่น้อง มาร่วมอนุโมทนาบุญ บรรพชาอุปสมบทหนึ่งรูป ก่อนจะเข้าพระอุโบสถก็โปรยทานก่อน ตอนนี้นาค กำลังจะโปรยทาน นี่ นาคโยนทานแล้ว ญาติโยมผู้มาร่วมงานบุญ รับทานบุญ โปรยทานเยอะมาก ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ กับการบวชเป็นพระ บวชระยะสั้นๆ ญาติพี่น้องญาติโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญ ก็จะปิด เสียง แล้วก็พากเสียงใส่เพราะว่า มีเสียงเพลง ช่วงเช้าๆแดดร้อน โอ้ทานเยอะมากเลย ได้คนละกอบละกำ เสียงรถก็ดังดัง